ไม่
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในสภาพจริงถ้าเรามาครบชุดมันก็จะมี5ตัวนะครับไม้งามจะมี5ตัว มีล็อกหน้าล็อกหลัง มี เกี่ยวขา มีดึงแขนนะครับ ขอให้เข้าใจก่อนนะครับว่าจุดตรวจเป็นเพียงยุทธวิธีของตำรวจในการสกัดจับหรือ ดำเนินการ กับผู้ต้องสงสัยนะครับ หลายคนหลายท่านเข้าใจว่าตำรวจไม่ตั้งด่านจับไม่ได้นะครับผมเห็นในโลกโซเชียลนะครับ จริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะครับด่านเป็นเพียงยุทธวิธีอย่างหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวกับว่าตั้งไม่ตั้งลูกหลานท่านขับรถเสียงดังขับรถไปในถนนตำรวจเห็นตำรวจเรียกจับได้นะครับอันนี้ขอทำความเข้าใจนะครับอันหนึ่งอันที่สองนะครับด่าน บางครั้งมีสื่อไปลงว่าทำผิดกฎหมาย คือไม่มีองค์ประกอบไม่ครบซึ่งความจริงองค์ประกอบของด่านเป็นเพียง ระเบียบของตำรวจที่ออกมานะครับออกมาเช่นต้องมีกล้องต้องมีกลวยต้องมีอะไร ซึ่งบางครั้งในสภาพความเป็นจริงมันไม่อำนวยที่จะมีแต่ไม่ได้หมายความว่าด่านนั้นผิดกฎหมายนะครับ เป็นเพียงฉะนั้นด่านจะถูกไม่ถูกก็ยังมีอำนาจจับเหมือนเดิมนะครับอันนี้ทำความเข้าใจกับพวกเรานะครับเพื่อที่จะได้ ดูได้สังเกตเป็นพิเศษนะครับ ซึ่ง วันนี้เราก็จะสาธิตให้ว่ามีสมมติว่ามีรถต้องสงสัยซึ่งผ่านจุดคัดกรองมา ซึ่งตามระเบียบของตล.ก่อนเข้ามา150 เมตรเขาก็จะมี
วนกันแล้ว
แดงชนแดงเลยครับ
มีดำเลยนี่
แถมเลยไอ้คือรำไรเลยจ้ะ
ค่ะขณะนี้นะคะทาง
นะครับเดี๋ยวผมจะสมมติสถานการณ์ว่ามีรถสองคันวิ่งเข้ามาผ่านด่านนะครับ คันแรกไม่แสดงพิรุธอะไรต้นทางหรือหน่วยสเกลไม่ได้แจ้งอะไรมา
อืม
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกการจราจรตำรวจเขาก็จะไม่ทำอะไรมากนะครับเขาก็จะดูนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยไปนะครับคันที่สอง มีพิรุธก่อนเข้าด่านเห็นตำรวจยึกยักจะหลบจะอะไร นะครับ เมื่อมีพิรุธ ตำรวจที่ด่านได้รับข้อมูลมาก็จะสังเกตเป็นพิเศษนะครับผม
มาเลย
เจมส์สอบถามนิดหน่อยแล้วก็ปล่อย
ไหนมีที่ดังเลยมีที่ดังไหมล่ะ
แนะนำ คือถ้าไม่มีอะไรมากตำรวจเขาก็จะแนะนำให้ไปหามาใส่นะครับหมวกกันน็อกไม่ใส่นะพี่ก็
อืม
ดูใบขับขี่ดูอะไรคือบางครั้งถ้ามันผิดเล็กน้อยเขาก็จะไม่อะไรมากนะครับ
ถ้าเราทำถูกกฎจราจร ตำรวจก็จะปล่อยไปจ้า
ชื่อแดงครับนั่นคนหลังคือแดง
จ้า
คันนี้ก็ สมมติสถานการณ์ว่าคันนี้มีพิรุธมานะครับมีพิรุธมาตำรวจเขาก็จะ เรียกแอบข้างถนนนะครับ
อ๋อ
เรียกแอบข้างถนนเพื่อไม่ให้กีดขวาง เส้นทางจราจรของคนอื่น แล้วนอกจากนั้นเขาก็จะทำการตรวจค้นนะครับโดยละเอียดนะครับ
ถอดออกเลย
เก่งนงเก่งในถอดออกให้หมด
ดูอาวุธดูอะไรด้วย
มีอะไรทิศทางไหม
นะคะ
มียาอะไรมียาสูบไหม
จับคนรวยมีแต่ บัตรกดเงินทั้งนั้น
อันนี้เป็นการแสดงนะครับเราไม่ได้ทำอะไรที่มันมีการอะไรก็แล้วแต่ที่สอดพิรุธมากกว่านี้เราก็จะเพิ่มระดับขึ้นนะครับการใช้กำลังก็จะเพิ่มระดับขึ้น จากการออกคำสั่งมาเป็นใช้กำลัง
ตามมาไหมเนาะ ชื่ออะไร
เมื่อไม่มีอะไรก็จะ ขอบคุณแล้ว ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
อ๋อเขาทำ
ตำรวจจะพยายามใช้คำสั่งก่อนนะครับ ครั้งแรกตำรวจจะใช้คำสั่งก่อนนะครับใช้คำสั่งให้หยุดก่อนนะครับเป็นการแสดงกำลัง แสดง ครั้งแรกตำรวจจะสั่งให้คนคุ้มคลั่งหยุดก่อนนะครับ พี่ก็มือไปพี่ คนไปพี่
โวยวาย จะ
ก็ เราก็จะใช้วิธี
โวยวายหน่อย
ในการรักษากี่วันกี่เดือนนะครับไม่เกี่ยวกับตำรวจนะครับผมฉะนั้นคำพูดที่ว่าจับแล้วก็ปล่อย
เท่เนาะยืนถือไม้อย่างเงี้ย
ผมอยากจะบอกว่าหลายท่านเข้าใจผิดนะครับผม
แต่หนักได้นั่น
ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าตำรวจมีอำนาจแค่ไหน
หนักอยู่แต่มันเท่
ไปถือมั่งไป
นะครับ
มันต้องใส่ชุดแบบนี้เราถึงถือได้
นำไปเก็บไว้เพื่อให้เขาหยุดคุ้มคลั่งเมื่อ
ใจกี่จะ
เท่ไง
ปลอดภัย
ไม่
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในสภาพจริงถ้าเรามาครบชุดมันก็จะมี5ตัวนะครับไม้งามจะมี5ตัว มีล็อกหน้าล็อกหลังมี เกี่ยวขามีดึงแขนนะครับ
ต้องโหลดเข้า
เป็นความรู้นะครับผมสำหรับคนที่ถามนะครับถ้าใครรู้แล้วก็
ค่ะ ตอนนี้นะคะตำรวจก็ได้เข้ามาในหมู่บ้านนะคะเพื่อที่จะมาจับ
เข้าใจแล้วก็ขอบคุณมากครับผม
คนวิกลจริตนะคะ
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
เนี่ยอยู่ข้างๆนี้นะคะ
เสื้อแดงเป็นคนจริต
ครับต่อไปขออนุญาตถ่ายรูปเนาะถ่ายรูป
เนี่ย
เก็บภาพฉีดแค่3เนี่ยผมก็พอแล้วนะ หลายคนนะครับ 4-5 เข็มก็ติดเหมือนเดิม
เนี่ยฉีดเข็มฉีดเสร็จฉีดเลย
ผู้ใหญ่ติดกี่เข็ม
ฉีดเข็มเข็มเดียว
4ต้องป้องกันตัวนะครับป้องกันตัวเอง ใช้น้ำมะนาว ใช่ไหม ปกติ ส่วนใหญ่ก็จะประชุมเดือนละครั้ง
เตปอนปอนไปนังเสาะกีน
หรือว่า อาจจะหลายๆครั้งกว่านั้นถ้าเรามีงานใช่ไหมมีงานเริ่มประชุม และเลิกประชุมพร้อมกันทำกิจที่พึงกระทำโดยพร้อมเพรียงกัน ก็อย่างผู้ใหญ่นัดประชุมกี่โมงสมมติว่า3 โมงเช้าเราก็ต้อง มาให้ทันเวลา3 โมงเช้าเลิกก็เลิกพร้อมกัน ทำอะไรก็ทำ พร้อมกันทำเหมือนกัน ต่อไปข้อ3ครับสมาชิกยอมรับมติส่วนใหญ่ของที่ประชุมในการแก้ไขปัญหา เมื่อเรามาประชุมกันแล้วมีปัญหา ผู้อาวุโสก็ต้องทำตัวให้เด็กสตรีคนชราคนพิการและคนที่ยากจนกว่า อันนี้เราต้องให้การสงเคราะห์ ให้การช่วยเหลือกัน ในหมู่บ้านเรามีคนยากจนไหม พอออกทีวี คนรู้ข่าวเขาก็มาช่วยเหลือแต่ว่าคนในหมู่บ้านกันเองเนี่ยไม่เคยช่วยเหลือเขาเลยอย่างนี้ เราก็ต้องให้การช่วยเหลือเขาด้วยใช่ไหม ต้องการ ผมวันนั้นไป ทางบ้านลุนบ้านตะเคียนเนาะที่ แพทย์เคลื่อนที่พสวไปที่บ้านลุน ก็ไปเจอคนพิการนะน่าสงสารมากคนพิการเขาพิการตั้งแต่กำเนิดนะ ก็ทาง เหล่ากาชาดก็ไปช่วยเหลือไม่มีนะ โทรศัพท์อย่างนั้นติดแต่เกมก็ไม่ดี ก็ ไปทำบุญที่วัดกันด้วยนะครับข้อ3สมาชิกยอมรับมติส่วนใหญ่ของที่ประชุมในการแก้ไขปัญหา ข้อ4สมาชิกให้การยอมรับและเคารพผู้อาวุโส ข้อ5สมาชิกให้การสงเคราะห์และช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมเช่นเด็กสตรีคนชราคนพิการและคนที่ยากจนกว่า ต่อไปข้อ6สมาชิกส่งเสริมและรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ข้อ7สมาชิกช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนา ร่วมแรงทุกคนชุมชนเข้มแข็ง
ครับสารวัตรป้องกันปราบปรามนะครับ พร้อมชุดทีมงานของตำรวจชุมชนมณฑลสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ร้อยเวร20แล้วก็เจ้าที่สายตรวจนะครับ วันนี้นะครับ มาตรวจเยี่ยมนะครับ ของหมู่บ้านเรานะครับ ซึ่งหมู่บ้านเรานะครับเป็นหมู่บ้านชมสนะครับเขาเรียกว่าปัจจุบันนี้เป็นหมู่บ้าน RTP นะครับ ก็คือ Cyber Village นะครับ ทุกอย่างนะครับ การดำเนินงานผ่านนะครับ ระบบมือถือนะครับ ปัจจุบันนี้ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ แล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นอะไรต่างๆ มีการจัดตั้งนะครับเพจหมู่บ้านนะครับของเรานะครับ กลุ่มไลน์นะครับ Facebook นะครับ ต่อไปก็มีการนะครับแชร์ในเรื่องของ TikTok นะครับ การทำงานต่างๆนะครับ หมู่บ้านของเรานะครับ ในวันนี้นะครับของ คณะนะครับทำงานนะครับที่สำคัญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ไม้งาม ที่พวกเราจะต้องได้เจอนะครับได้เจอเพราะว่าอย่างน้อยนะครับ ขอให้จดจำนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การใช้ เพื่อนะครับ เวลามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ พ่อแม่นะครับ ลูกหลานพี่น้องเรานะครับ จะได้เอาตัวรอดได้ทำไงนะครับ เราจะไม่ถูกทำร้ายนะครับ หรือว่าสามารถแก้ปัญหาได้โดยเฉพาะหน้าบางทีเห็นคลิปที่พระครูไหมครับ เห็นไหมครับ ที่ไปอันนี้ลูกนะด่าเขายึกยักยึกยักนะครับพอสุดท้ายปุ๊บเวลาเกิดเหตุปุ๊บครับ พอเสพเยอะๆนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือหลอน หลอนเสร็จปุ๊บเอาไม่อยู่นะครับ คนที่อยู่ในครอบครัวนะครับ คนที่อยู่ในครอบครัวนะครับ ก็ไม่สามารถที่อยู่ได้ เพราะอยู่ก็มีโอกาสโดนฆ่านะครับ โดนฆ่าถูกทำร้ายนะครับ ถูกทำร้ายนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็มันจะเกิดปัญหาในชุมชนของเรานะครับ เวลาใครไปไหนมาไหนนะครับ เหมือนของหมู่บ้านหนึ่งในเขตของในโซนของเมืองนะครับ คือหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนั้นก็คือว่า เวลาเจ้าที่ตำรวจลงหมู่บ้านเขาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ลูกหลานก็แค่เสพ นะครับเสพพอเสพปุ๊บมันก็กลับมานอนนะครับ แค่นั้นนะครับพอเสพกลับมานอนเสพปุ๊บนะครับ มันไม่ได้ไปทำร้ายใครนะครับ เดี๋ยวมันก็นั่นปุ๊บ เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดำเนินการหรือขอข้อมูลคุณตำรวจจะมาทำอะไรมันไม่ได้เขาก็จะส่งไปที่โคราชขอนแก่นตามระยะเวลาถ้าเกิดว่าจิตเวชมากๆ ก็จะส่งไปที่ศรีมหาโพธิ์นะครับแถวไอ้สระแก้วนะครับ ตัวนั้นอ่ะหายขาด นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงเริ่มต้นนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนแจ้งข่าวสาร นะครับ เพื่อจะนำตัวคนที่เสพนะครับ หรือคนที่จิตเวชนะครับ ไปรักษา เพราะปกติแล้วบางทีเราเห็นนะครับ หรือต่างๆ เราจะไม่ค่อยกล้าแจ้งกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีการแจ้งนะครับเสร็จปุ๊บนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับ หรือแม้กระทั่งรพสตในพื้นที่ก็จะส่งเขานะครับ ไปที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ เบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กระบวนการถ้าเกิดว่าเขาป่วยมากๆนะครับ หรือต่างๆนะครับ ทางโรงพยาบาลบุรีรัมย์ก็จะส่งไปที่โคราชนะครับ รักษานะครับ นานอยู่นะครับ อย่างน้อยก็เป็นเดือน2เดือน3เดือนนะครับจนกว่าเขาจะหายขาด นะครับ แล้วก็จะกลับเข้ามาสู่ชุมชน แต่ถ้าเกิดว่าหมู่บ้านเรานะครับคิดว่า นี่ไอ้นี่มันไม่เป็นไรหรอก มันแค่เสพ พอเสพไปเสพมาหลอนนะครับ หลอนเสร็จปุ๊บเอาไม่อยู่แล้วนะครับ แทนที่เขาจะได้กลับมานะครับ เป็นคนปกติในช่วงที่เขายังมีสติอยู่นะครับ ตัวนั้นนะครับ อยากให้พวกเรานะครับ ช่วยกันในส่วนของตรงนี้นะครับ เพื่อว่าลูกหลานเรานะครับ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ จะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ เราก็จะต้องไม่ต้องมาหวาดกลัวนะครับ ว่าบ้านนี้ไม่อยู่จะถูกทำร้ายลูกหลานเราเดินไปตามถนนไอ้นี่มันติดยานะครับ มันหลอนเราจะถูกฆ่าถูกทำร้ายนะครับ เราจะได้ช่วยกันนะครับ แล้วก็ เมื่อเกิดว่า คนที่เกี่ยวข้องเราก็จะได้นำไปบำบัดนะครับบำบัดไม่ได้เป็นการจับกุมนะครับเป็นการบำบัด เพื่อเขาให้เขาหายขาดเพราะว่าถ้าไม่บำบัดปล่อยให้เขาเสพไปเรื่อยๆนะครับ ความหลอนต่างๆมันก็จะมีเยอะแล้วก็พอถึงจังหวะนั้นนะครับสมองเขาถูกทำลายนะครับถูกทำลายสติปัญญาอะไรต่างๆถูกทำลายจำใครไม่ได้กลับมาก็จะกลายเป็นคนประสาทหลอนไปนะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับต่างๆและแม้กระทั่งตำรวจบ้านของเรานะครับซึ่งได้มาร่วมกันในการทำงานครั้งนี้แล้วก็ชุดตำรวจมวลชนสัมพันธ์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสายตรวจนะครับที่จะได้มาร่วมกันให้ความรู้ในวันนี้ก็เดี๋ยวต่อไปขอเรียนเชิญผู้กองปัดครับเพื่อจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง เขียนข้อมูลเกี่ยวกับ การ ปัญหานะครับในหมู่บ้านของเราแล้วก็ มาวิเคราะห์หรือดำเนินการว่าจะให้ตำรวจเข้ามาช่วยในส่วนของตรงไหนนะครับเดี๋ยวต่อไปขอเชิญผู้กองปัดครับ
ครบเคลียร์ครับ มาอยู่บุรีรัมย์นานพูดได้สองคำครบเคลียร์ไม่ผู้ช่วย <laughs> ก็ รู้จักมาคนดีครับผู้ช่วยผู้ใหญ่นะครับทีมงานตำรวจบ้านนะครับมีการอบรมทุกปีนะครับก็ บ้านประชาสรรค์ก็เพิ่งเข้ามาประชุมครั้งแรกนะครับจุดนี้ครับ มารอนานนะครับ พอดีมีธุระนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าทุกท่านให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับมีแต่สุภาพสตรีทั้งนั้นเลย <laughs> ครับก็ชุดของเราครับชุดของเราจะเข้าหมู่บ้านเด็กประชาสรรค์แต่เนื่องว่า ช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะจะประชุมก็ยากใช่ไหมล่ะ ผู้ใหญ่ก็ยากก็นานๆประชุมทีนะครับก็ตัวนี้มาให้ความรู้ชุดเราส่วนมากจะให้ความรู้ปกติเราจะเข้าตลอดแต่นี้ช่วงโควิดก็หลายอย่างพี่เนาะ ไปไหนมาไหนก็กลัวโควิดแล้วไหนใครติดโควิดบ้าง มีไหม อ้าวผู้ใหญ่ติดแล้วเหรอ หายยัง
<laughs>
นึกว่ายังไม่หาย แล้วในนี้มีใครติดไหมเนี่ย ไม่มีใครติดเลย
ติดหมดแล้วจ้ะ
ติดหมดแล้วหายแล้ว
จ้าหายหมดแล้ว
ครับก็ ไหน
<laughs>
ใครยังไม่ฉีดวัคซีนบ้างมีไหม มีไหม
เออ
ฉีดหมดแล้วเนาะครับก็ดูแลตนเองครับตรงนี้โควิดระบาดเดินไปไหนโควิดระบาดเยอะแยะเลยต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ใส่หน้ากากสองชั้นล้าง มาหาผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เนาะมาพูดคุยคือมีการกว้างขวางมาเลยมาพบปะพูดคุยว่าปัญหาต้องการแก้ไขมีอะไรบ้างนะครับแต่หลักคือแต่ละสีน่าจะมีเกือบทุก ชุมชนนะครับอย่างที่ว่า แต่เราการแก้ปัญหาคือรัฐบาลนโยบายของรัฐบาลต่างๆว่าผู้เสพเหมือนผู้ป่วยนะครับผู้เสพเหมือนผู้ป่วยใครเข้าพฤติการเสี่ยงหรือเสพนะครับเราก็ยกไม้ยกมือบอกจิตประสาทเจ้าที่นะครับเราจะพาบำบัดนะครับซึ่งการบำบัดเนี้ยในของตำรวจนะครับ มันจะมีโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับชุมชนยั่งยืนซึ่งปีนี้เราคัดเลือกบ้านสบายสอครับคือหมู่บ้านที่2ครับ คือเรามีการบำบัดคนอยู่ที่ไหนไปแจ้งความตำรวจหลบหนีไปที่ไหนอะไรยังไงมันถึงจะทำได้ใช่ไหมอันดับแรก เกิดอุบัติเหตุจากอุบัติจราจรจะต้องใช้เงินจากพรบจ่ายเท่านั้น ถ้าเราไม่ได้ทำพรบก็จ่ายจากเองนะครับ เข้าใจเนาะเหมือนเด็กวงเด็กแว้นขี่ปอดปอดแปดแปดลายมือส่งไปที่เด็กที่ กรุงเทพจะรู้หมดนะครับบางคนก็เสียสิทธิ์สอบเป็นครูก็ถามเลยไหนมีจิตอาสาไหมเนี่ยจิตอาสา ต้องถ่ายรูปไว้เก็บรูปไว้นะครับ ถ้าเราไปสัมภาษณ์เนาะเช่นว่าลูกหลานท่านไปสอบเข้าโรงเรียนปพเนาะเรียนเก่งสัมภาษณ์เสร็จมีแฟ้มหนึ่งแฟ้มโอ้โหเปิดมานะ โอ้โหมีแต่จิตอาสามาเลยรอบพฤติการคนยังไงบางทีคนทำความผิดมาเจอตำรวจก็ตกใจสั่นๆพูดจาก็ใช่ไหม ดูแลคุ้มครองครับเพราะการทำจุดสกัดนี่มัน เป็นการป้องปรามครับป้องปรามเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับบางคนเนี่ยขับรถนะส่วนเนี่ยเหมือนไปดูข่าวไหมไอ้ที่รถขนกล้วยดูข่าวรถขนกล้วยดูข่าวไหมครับเชิญทุกท่านไปยืนตรงนั้นครับไปยืนตั้งแถวกันนะครับดูก็ตั้งจุดตรวจนะครับเชิญครับเชิญ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ มาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
สายตรวจเรามายืนข้างหลังครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางสภ.บุรีรัมย์นะคะ ก็ได้มาอบรมให้กับชุมชนตำบลหลักเขตของเรานะคะ ก็
1 2 3 4 5 6
จะได้ปลอดจากสารเสพติดนะคะ
ดูเลยยกค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
พองแล้ว 1 2